กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ NocNoc Choice นะคะเราก็วันนี้นะคะเราจะมีสินค้าโปรโมชั่นเด็ดๆ ปังๆ ราคาโดนใจมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้จะมีอะไรบ้างคะพี่แพร
บอกเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะคะทุกคนต้องติดตามกันเอาเองนะคะแต่บอกเลยได้คำเดียวว่าเด็ดดวงมากๆเลยนะคะ
เก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพ Ergotrend นะคะ รุ่น Turi นะคะ
เสี่ยวมี่เดียมาเครื่องดูดฝุ่นกำจัดไรฝุ่นรุ่น CM800 นะคะ
Samsung Smart TV 55 นิ้ว QLED TV 4K Ergotrend นะคะ เป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพ Ergotrend รุ่น Ergo Joy Pro
ใครนะคะที่อยากจะติดตามความเคลื่อนไหวโปรโมชั่นเด็ดๆต่างๆนะคะของ NocNoc นะคะสามารถติดตามได้ทาง Facebook YouTube Instagram TikTok Twitter Line และเว็บไซต์ nocnoc.com ค่ะ
สุดปังหลายช่องทางมาก ๆ เลยทีเดียวพี่แพร และสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันของ NocNoc นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะที่ App Store นะคะแล้วก็ Google Play นะคะ ง่ายมาก ๆ เลย
นอกจากสินค้าราคาพิเศษที่เราจัดมาให้ลูกค้าแบบเด็ดๆแล้วนะคะแค่นั้นยังไม่พอลดต่อที่2นะคะเรายังแจกโค้ดส่วนลดให้กับผู้ชมที่น่ารักของ NocNoc Choice ของเรานะคะให้ไปช็อปกันแบบจุใจเลยทีเดียวเตรียมเงินของคุณให้พร้อมนะคะ
เยี่ยม
พูดถึงรายการ NocNoc Choice นะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้ในรายการเราเลยคืออะไรคะคุณผู้ชมถูกต้องนั่นก็คือเก้าอี้แล้ววันนี้เก้าอี้มาไหมน้องบูม
มาสิคะพี่แพรรายการเราต้องมีเก้าอี้อยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่รออยู่นะคะ ไปดูกันเลยว่าเก้าอี้นี้จะเป็นรุ่นไหนค่ะนี่เลยนะคะจะเป็นเก้าอี้ทำงานเพื่อสุขภาพ Ergotrend นะคะ รุ่น Turi นะคะทุกคนอันนี้จะเป็นคุณสมบัติพิเศษของเขานะคะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะคะพี่แพรว่าเขาดียังไง
ยังไงคะ
อันนี้นะคะเขาจะเป็นเก้าอี้สำนักงานเพื่อสุขภาพนะคะ Ergonomic Chair นะคะ ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นะคะ มีพนักรองคอและรองรับน้ำหนักศีรษะแทนกล้ามเนื้อคอด้วยพี่แพรนะคะ
อื
แล้วก็มีพนักพิงหลังช่วยพยุงไหล่หลังแล้วก็เอวนี่เป็นไงล่ะ
ม
แล้วก็มีที่พักแขนรองรับข้อศอกและแขนท่อนล่างด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเบาะรองนั่งที่ช่วยรองรับน้ำหนักต้นขานะคะพี่แพร ส่วนบนจนถึงหัวเข่าเลย โอ้โห สุดยอด
โอ้โห
กระจายน้ำหนักได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็สามารถปรับความสูงของเก้าอี้ได้เหมาะสมสำหรับผู้นั่งแต่ละคนด้วยนะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมเลยนะทุกคน รับประกันถึง 5 ปีเลยทีเดียวพี่แพร เป็นยังไงบ้างคะ
แค่ฟังดูพี่รู้สึกว่าเก้าอี้ตัวนี้ต้องช่วยในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยอะอยากรู้ราคาน้องบูม
คุณสมบัติ ใช่ ได้เลยค่ะ ราคาปกติของรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 14,000 บาทนะคะ แต่วันนี้ค่ะทุกคนทางรายการเราจัดโปรนะคะ ลดเหลือเพียง 28,900 บาทแต่
โอ้โหลดขนาดนั้นเลยเหรอลดเป็นหมื่นๆเลยนะน้องบูม
ใช่ยังไง มีพื้นที่ว่างสำหรับซื้อเจ้าเก้าอี้ตัวนี้หรือเปล่าพี่แพร
มีสิจ้า
สุดยอดซื้อไปกี่ตัวแล้วเนี่ยจากรายการเราเนี่ย
เก้าอี้เราจะมีกี่ตัวก็ได้
สุดยอดจริงๆพี่แพรนี่ FC เหมือนกันเนาะ อ่ะสำหรับใครนะคะที่ซื้อไปก็ยังพิเศษมากกว่านั้นเราสามารถใส่โค้ดส่วนลด CONNC4 นะคะ เพื่อรับส่วนลด 15% นะคะ ไม่มีขั้นต่ำค่ะ ลดสูงสุดถึง 3,000 บาทกันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ลดแล้วก็ยังลดอีกนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ลด2ต่อแบบนี้นะคะ ต้องรีบเลย เพราะว่าโค้ดส่วนลดนะคะ เขาจำกัดสิทธิ์เพียงแค่ 100 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์เลยค่ะ
ตอนนี้เข้าบ้านไปก็คือมีแต่เก้าอี้หรือเปล่าเนี่ย มีทางเดินไหม
ก็ใช่ คือพี่เป็นคนชอบนั่งชอบนอน เก้าอี้ก็ต้องเป็นงานหลักของพ
แรงมาก
ี่ น้องบูมรู้นะว่าทุกวันนี้น้องบูมไม่ได้นอนคนเดียวหรอก
ว่าไงคะพี่แพร หนูนอนคนเดียวพี่แพร
ไม่ได้นอนคนเดียวชัวร์พี่มั่นใจ
พี่แพรรู้มาจากไหนหนูนอนคนเดียว
หนูไม่ได้นอนคนเดียว เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนูก็ต้องนอนกับไรฝุ่นไง พี่เห็นหนูเป็นภูมิแพ้บ่อย
ใช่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 
นี่พี่จะบอกเลยว่าไรฝุ่นนะคะ เขามีอยู่ทุกที่นอนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องรู้จักกำจัดด้วยนี่น้องบูมเครื่องนี้เลย
อืม
เสี่ยวหมี่เดียมาเครื่องดูดฝุ่นกำจัดไรฝุ่นรุ่น CM800 นะคะ พี่จะบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ เขาชื่อเสียงเรื่องลือระบือนามมาก เพราะว่าเขาสามารถกำจัดไรฝุ่นได้ถึง 4 ชั้น การสั่นสะเทือนสูงสุดถึง 8,000 ครั้งต่อนาทีนะคะ แล้วยังสามารถกำจัดไรฝุ่นด้วยแสง UVC ได้สูงสุดถึง
อืม
99.9% เลย เป็น global version ประกันมี Thailand Mall 1 ปีด้วยนะคะประกันเสียภายใน
ว้าว
30 วันเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย
อืม
โดยมี Thailand Mall ค่ะ
อืม
จะบอกให้ว่าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ เขาชื่อเสียงโด่งดังมานานแล้วเนาะ ใครที่อยากจะลองนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่าตัวเนี้ยจึ้งมากจริงๆ เพราะว่าพี่ใช้อยู่ไง
อืม
แล้ววันนี้ราคาดีด้วยนะคะ เพราะว่าเขาลดจาก 1,990 บาท เหลือเพียง 925 บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่ถึงหลักพันแล
ถามจร้ิ
ว
ง ราคาดีมากเดี๋ยวไปซื้อตาม
แล้วใครที่คิดว่า 925 บาทยังไม่พอนะคะ กรอกส่วนลดไปเลยค่ะ ส่วนลด CONNC4 นะคะ กรอกลงไปเลยจะได้ลดเพิ่มอีก 15% นะคะ ไม่มีขั้นต่ำลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเลยน้องบูม
อืม และอย่าลืมนะคะที่เคยบอกไปนะคะว่าเขามีสิทธิ์เพียง100คนเท่านั้นนะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่28 กุมภาพันธ์ค่ะ
เป็นไงพี่บอกแล้วว่าให้น้องรีบซื้อมาใช้ เพราะว่าน้องนอนกับไรฝุ่นมานานแล้วนะ
โอเคนี่ก็ตกใจนึกว่าพี่แพรรู้ได้ไงค่อยหลังไมค์
โอเค
พี่แพรได้ข่าวว่าซื้อ Play 5มาใหม่เป็นไงบ้าง
ทำไมพี่เล่นแล้วมันไม่มันเหมือนคนอื่นเลยอะแบบพี่รู้สึกว่าพี่เล่นกับทีวีที่บ้านอะแบบมันไม่มันอะภาพมันก็ไม่ได้เสียงก็ไม่ได้อะ
ยังไง ลืมใส่แผ่นหรือเปล่า
จะบ้าเหรอ
แล้วมันยังไงทำไมมันถึงไม่สนุก
ก็ภาพมันไม่ได้เสียงมันไม่โดนอะมันไม่กระหึ่มมันไม่เหมือนแบบ มันไม่เหมือนอยู่ในเกมอะเข้าใจไหมอะ
โอเค รู้ละ งั้นมานี่เลยพี่แพรนี่ Samsung Smart TV 55 นิ้ว QLED TV 4K อันนี้นะคะเขาจะเป็น Quantum Processor นะคะ 4K นะคะ ด้วยการประมวลภาพระดับ 4K เลย Motion Accelerator Turbo Plus นะคะ Turbo Plus นะคะทำให้พี่แพรเนี่ยมันกับเกมได้มากขึ้นนะคะแล้วก็
โอ้โห
มี Quantum HDR นะคะ เผยรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ในภาพด้วยนะคะ ที่สำคัญเขามี OTS Lite นะคะ ให้เสียงสมจริงด้วยเอฟเฟกต์เสมือนจริงเลยพี่แพร
โอ้โหพี่ฟังคุณสมบัติแล้วมันแบบเข้ากับ
ใช่
PlayStation 5 ของพี่มาก
พี่แพรเสียงสมจริงขนาดนี้เก็บไปฝันแน่นอน
อยากฝันแล้วอะอุ๊ยเล่นไม่เคยฝันเลย
อ่ะแต่ราคานะคะทุกคนไปฟังกันเลยนะคะว่าปกติเนี่ยราคาเขาจะอยู่ที่ 31,990 บาทนะคะพี่แพรแต่วันนี้ถ้าพี่แพรหรือผู้ชมทางบ้านสนใจนะคะ เราลดเหลือ 16,990 บาท
อุ๊ยพูดราคาผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดพี่แพร
ทำไมมันลดเยอะขนาดนี้ล่ะ
ลดมาเพื่อพี่แพรโดยเฉพาะ พี่แพรจะได้เล่นเกมแบบสมจริง
รู้ใจมาก
โอเค และสำหรับใครที่ซื้อนะคะ เรามีส่วนลดอีกเพียงกรอกโค้ดนะคะ CONNC4 เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะได้ส่วนลดอีก 15% นะคะ ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ส่วนลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเลยค่ะพี่แพร
โค้ดส่วนลดนี้นะคะมันแบบจึ้งมากราคาลดก็จึ้งแล้วโค้ดก็จึ้งแล้วเพราะฉะนั้นนะคะใครรออยู่รีบเลยเพราะว่าวันนี้นะคะเขาจำกัดสิทธิ์เพียง100ท่านเท่านั้นค่ะใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง28กุมภาพันธ์นะคะ
สุดยอด พี่แพรหนูไปเล่นบ้างได้ไหม มีเกมงูไหมใน Play 5
เกมงูเกมงูหนูเล่นอยู่บ้านจ้ะ
อ๋อไม่มีหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเค พี่แพรมี Play 5แล้วเนี่ยก็ต้องมีเก้าอี้นะ
ขนาด PS5 พี่ยังแอบแม่ซื้อมาเลยแล้วให้พี่ซื้อเก้าอี้เล่นเกมพี่ก็ได้โดนแม่ว่าหรอก
ไม่ว่าหรอกซื้อรุ่นนี้แหละ แม่จะเอาไปนั่งด้วยแน่นอน เพราะว่ามันสบายมากพี่แพร
ยังไงยังไงไหนรุ่นอะไรรุ่นอะไร
เดี๋ยวแนะนำนี่รุ่นนี้เลย Ergotrend นะคะ เป็นเก้าอี้เพื่อสุขภาพ Ergotrend รุ่น Ergo Joy Pro พี่แพร
อ
เป็นไง
ืม
แค่ชื่อรุ่นก็แบบ
ก็ดูจอยแล้วอะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเก้าอี้ที่ปรับความสูงของเก้าอี้ได้นะคะ พี่แพรจะปรับสูงขึ้นไปเลยก็ได้นะ
เออก็ดีนะพี่ชอบนั่งสูงๆ
จริงเหรอ
เออ
พนักพิงด้านหลังนะคะ สามารถปรับความสูงที่พนักพิงได้นะคะ แล้วก็พนักพิงเป็นตาข่ายนะคะ เบาะรองเป็นตาข่ายนะคะ เหมาะกับเมืองร้อนแบบบ้านเรา ระบายอากาศได้ดีด้วยนะคะ
อืม
และที่สำคัญนะคะของเขาเนี่ยจะเป็นพนักพิงด้านหลังมีส่วนเว้าเพื่อรองรับเอวช่วงล่างและช่วงหลังให้แนบกับเก้าอี้ นี่นะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมด้วยค่ะพี่แพร
โอ้โห พี่ฟังแค่นี้พี่ก็อยากได้แล้ว รู้ไหมว่าทุกวันนี้พี่ทำอะไร พี่ต้องยืนเล่นเกม
ทำจริง เพลีย ราคาปกตินะคะพี่แพรจะอยู่ที่ 11,900 นะคะ แต่วันนี้นะคะทางรายการสงสารพี่แพรมาก เลยจัดโปรโมชั่นนะคะ ไม่ให้พี่แพรยืนเล่นเกมเนาะเหลือเพียง 8,900 บาทค่ะพี่แพรเป็นไง
โอ้โห ราคามันจึ้งมาก
ดีใจไหม เออ
น้องบูมพี่ว่า 8,900 ยังไม่พอ ลดได้อีกไหม
นี่แหละกำลังจะบอกเลย เพราะว่าที่รายการของเรานะคะ เพียงใส่โค้ด CONNC4 ก็จะได้ส่วนลดอีก 15% นะคะ เขาก็จะลดไม่มีขั้นต่ำลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเลยค่ะพี่แพร
โอ้โห แบบนี้พี่ก็ได้เก้าอี้สุขภาพไปนั่งเล่นเกม่สวยๆในราคาแค่แบบว่า
ใช
5-6 พันเองอะสิน้องบูมใช่ไหม
ใช่ ถูกมาก
เออ แต่ก็รีบหน่อยนะคะทุกคนถ้าใครอยากได้เก้าอี้ราคาดีๆโดนๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าโค้ดส่วนลดเขาจำกัดสิทธิ์แค่ 100 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ
ใช่เลย
ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์เลยค่ะ
ใช่ นี่แล้วอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะว่ายืนเล่นเกมมาตั้งหลายปีน่ะ
เออ พี่ก็ไม่อยากเล่าหรอกแต่แบบมันพูดไปแล้วอะ เป็นยังไงบ้างคะ คนรักบ้านทุกท่าน มีสินค้าโดนใจหลายๆคนไหมเอ่ย แพรเชื่อว่าต้องมีหลายๆตัวนะคะ ที่โดนใจแอบ F กันไปหลายๆชิ้นแล้วล่ะสิใครนะคะที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ สามารถติดตามโปรโมชั่นดีๆนะคะ ได้ที่ทาง NocNoc นะคะ มีทั้งช่องทาง Facebook YouTube Instagram TikTok Twitter Line และเว็บไซต์ nocnoc.com เลยค่ะ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีแอปพลิเคชัน NocNoc นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยที่ App Store นะคะแล้วก็ Google Play ค่ะ ง่ายมากๆเลย
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องขอตัวลาไปขนของที่ F กลับบ้านก่อน ฝากไว้ด้วยนะคะว่า NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต
แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณ
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
NocNoc.